สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับผม คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูระบบการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยเราจะใช้แผงโซล่าเซลล์1แผงนะครับแบตเตอรี่1ลูกนะครับ แล้วก็ปั๊ม DC 12 โวลต์1ตัวนะครับ นอกนั้นก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆ สายยาง ท่อ PVC หัวกะโหลก สูบน้ำนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจ ที่อยากจะสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ สูบน้ำรดน้ำต้นไม้ในสวน หรือสูบรดน้ำต้นไม้หลังบ้านนะครับ แผงเราก็จะใช้แผง160 วัตต์นะครับ แผง 18 โวลต์นะครับ สเปคนะครับ นี่คือสเปคของแผงนะครับ เราก็จะต่อมาที่ charger แล้วก็ชาร์จลงไปที่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแผงควบคุมนะครับ มีเบรกเกอร์ 3 ตัว charger โซล่าเซลล์1ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์รับจากแผงมานะครับ จากแผงโซล่าเซลล์มาเข้าที่ตัว charger นะครับผม ก็ต่อบวกลบธรรมดานะครับ ต่อเข้าที่นะครับ มาที่ charger ครับผม จุดนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ บวกลบแบตเตอรี่ ต่อมาที่เบรกเกอร์ตัวที่2ครับ พ่วงลงมาที่แบตเตอรี่1ลูกครับ แบตลูกนี้ผมไปเก็บมาจากร้านของเก่าแล้วก็มาฟื้นฟูนะครับ ส่วนเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ที่ต่อมาจากปั๊มน้ำนะครับ ผมก็จะพ่วงกับแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ พ่วงกับแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ ครับ นี่นะครับ เส้นนี้ก็จะต่อไปที่ ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำอยู่โน่นนะครับ ตรงโน้นนะครับ ต่อสายไฟไปนะครับ เดี๋ยวไปดูสเปค ปั๊มน้ำกันครับ ปั๊มน้ำตัวนี้ซื้อมาที่ 900 กว่าบาทนะครับ สเปค 12 โวลต์ 180 วัตต์ กินกระแสอยู่ที่ 15 แอมป์นะครับ ก็จะมี สายไฟนะครับออกมา ส่วนตัวนี้จะเป็น จุดที่จะเชื่อมต่อต่างๆนะครับ หย่อนลงไปนะครับ ง่ายๆนะครับ พี่ๆนาๆน่าจะทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไป เปิดน้ำกันเลยครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ปั๊มน้ำก็จะทำงานนะครับ นี่นะครับ ปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูปลายสายกันครับ ว่าน้ำจะไหลแรงไหมครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะต่อสายเพิ่มอยู่ครับ นี่นะครับ น้ำ ที่ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็พอได้ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับปั๊ม DC นะครับ แผงโซล่าเซลล์ ใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พลังงานสะอาดครับผม ใช้ไปครับผม ไม่มีหมดครับ ไม่เปลืองไฟครับ ไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้ต่อไฟ 12 โวลต์นะครับ เราก็อาจจะ ซื้อไฟ DC 12 โวลต์มาต่อตรงนี้นะครับ อาจจะใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่างนะครับผม หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ